ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับไหนลูกเธออยู่ไหนอะฮะ ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้วสัน โอ้ยใครมาถืออาหารเม็ดตัวเองเลยเนี่ยฮะ ฮะโอ้ผู้ใดคือโวยวายเลยวะผู้ใดคือโวยวายเลยวะ เอา <laughs> โอเคโอเคโอเคสวัสดีค่ะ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 คนสวยสวัสดีค่ะคนสวยโอ้ลูกสาวก็อยากออกลูกสาวก็อยากออกลูกชายก็อยากออกใครออกก่อนไปโอ้เก่งจังเลยเอาเอารองเท้ายายไปทำไมลูก วันโอ้โหวันไปเลยรีบไปรับแม่เลย แว่นเอาไปให้ยายเลยลูกแว่นแว่นแว่นยืมไปรับแม่ก็นะเว้ย โอ้โอ้สวัสดีครับยังสวัสดีครับแม่ยังนะ ห้ามดึงขาดโอ้ยเนี่ย <laughs> ไปเอาไปให้ยายเอารองเท้ามาแลกเฮ้ยไอ้อ้วนนี่โอ้โอ้จะเอาไปให้ยายเองอย่าแย่งกันลูกเอาไปให้ยายไปให้ยาย <laughs> เอาไปให้ยายคนละกล่องคนละกล่องไปเอากับยายกล่องนึง ไปเอาแม่มาก่อน <laughs> แม่เอาเอาให้มัน เอาเอาคนละกล่องให้ยายโอ้ย โอ้ยจะแม่นเนาะเอาเอาเอาไปให้ยายเอา โอ้เอาไปให้ยายลูกโอ้โหโอ้ก็เก่งเหมือนกันละโอ้พี่ว่าเราคิดว่าทำเป็นคนเดียวหรือไงละโอ้โอ้โอ้ก็จะเอาให้ยายโอ้ยมีแต่คนเก่งๆมีแต่คนเก่งๆขนมที่ใช้ยายเอารองเท้าป๊าป๊ามาคืน เอารองเท้าป๊าป๊ามาคืน เอาไม่ให้ป๊าป๊ามาโอ้โอ้ก็จะให้ป๊าป๊าเหรอลูกโอ้โห หุ่นไหว้ท่ายทงดีปะ หุ่นไหว้ท่ายทงดีปะ โอ้เอาของป๊าป๊าไปทั้งสองคู่เลยคือจะหากันแห้งเนาะ อืม เอามาเบิดเลยเอาหมดหรือยังของก็ถือช่วยแม่ดิ โอ้โหจะขึ้นไปสำรวจอะไรบนรถนะโอ้ <laughs> เอาเดี๋ยวปากแม่ โอ้เอารองเท้าไปเก็บไว้ให้ป๊าป๊านะลูกนะ โอ้เก่งมากเลยนะครับ ใครไม่เอารองเท้าไปเก็บให้ป๊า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 จะไม่รักเลย ป๊าจะไม่ให้กินอาหารเม็ดเลย เอาไปเก็บไว้ลูกเอาเก็บไว้ตรงไหนหนูมาตรงไหนลูกโอ้เก่งมากเลยครับโอ้เก่งเก่งเก่งที่สุดเลยครับเอา ซื้ออยู่บิ๊กซี โอ้ยเนาะคือสิหักข่อยแห้งแท้สัว คือสิหักข่อยแห้งแท้มันสิขาดเด้อลูกไหม เอามาให้ป๊าป๊ามาขอขอครับขอครับลูกครับโอ้โห หักหลายพุ่นโอ้โหแว่นเก่งมากเลยลูกแว่นเก่ง <laughs> โอ้มาให้ป๊าป๊า
ทำไมไม่มีตัวหนังสือขึ้น
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะเอาเข้าไปไว้ในกรงหักแห้งหักคักหักแน่ เจ้าหมูนี่นะ พี่ตังไปนอนแล้วเหรอพี่ตังโอ้ยตังนอนนะเว้ย ตังกระเป๋าตะแฟนนะตังนะ
ไม่รับอยู่แล้ว บอกว่าจะคุย
โอ้โห วันนี้อ้วนมันทำอะไรของมันไม่รู้ นะ เฮ้ยอยากเอามาให้ยายมีแต่คนเก่งๆเว้ยวันนี้ อ๋อมีแต่คนเอาใจยายนะโอ้ย เดี๋ยวยายให้กินขนมอยู่ลูกเดี๋ยวถาแป๊บนึงนะลูกเด้อ เดี๋ยวยายให้ขนมกินนะถ้าถือถือของช่วยโอ้ยนะ จะเป็นโพดอยากถือแย่งกับน้ำเอื้อยพุ่นนะ โอ้ย โพดพ่อบอกหม้อบอกแตงวันนี้กิน กินอะไรนะ อะไรนะ กินกิน ฮะยายจะให้กินขนมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป๊าป๊าเอาให้ก็ได้ลูกมา เดี๋ยวยายรอนานรอยายนานมาก มามาใครจะกินมาโอ้โหอย่าเข้าไปในกรงดิ มันต้องออกมาเอาข้างนอกดิเนาะ อืม แม่นั่งลงลูก เออนั่งลง
หมวดนั้นหนก็ได้
จะหมดแล้วเดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่ค่ะเอาแม่ฝากหน่อยค่ะ เอ้ยยิ้มยางสวยเลยคุณยังคุณยังค้อนกับแม่เหรอคุณนะ
เก็บวันไหน
โอ้โหยิ้มอย่างสวยงามเลยลูกขอสิลูกขอ อ่ะขอจุ๊บจุ๊บป๊าป๊าอุ้ยเก่งจริงๆเลยไปใครเก่งเอาแม่ดิกถือของได้กี่ชิ้นนี่ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเนี่ยโอเค ไป
ข้าวไก่
โอ๊บ อ่ะคนหล่อหล่อแล้วก็เก่งด้วยขอครับขอครับลูก กินไหมครับ กินไหมครับครับไปเลยครับ เดี๋ยวนะพี่ตาลรอแป๊บนึงนะลูก โอ้ยจุหมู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 ไปเลยค่ะดูนะ อืมมีแต่คนเก่งๆเว้ยวันนี้อย่างถือของซอยกันโอ้ยคือคักที่แน่แต่ว่า
อืม
อืม แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไงไหว ขั้นเขียวขั้นเขียว
ตัดผมมันเสร็จไวมาก
ตัดแป๊บเดียว นะดิกนะ ดิกเก่งไหม
ไปซื้ออยู่ไหนอ่ะ
แย่งกัน แย่งกันเอาของมาให้ยายคุณนะคุณนะ ยังอีกพ่อเราลูกเบิดแล้วครับ อันนั้นก็เบิดแล้วครับ เอ้ายายเฮ็ดเฮียแว่นถือช่วยยายเนี่ย แว่นถือช่วยกันกับยายไป เอาไอ้อ้วนเป็นอะไรสะบัดหูสะบัดหาง อ้วนอ้วนเป็นอะไร เอาเอาเอา
อุ้ย
อุ้ยงูตัวใหญ่เลยเหรอยาย อุ้ยอะไรแบบนี้
มันเต็มศาลนะมันสู้นะต่างคนต่างกลัวเนาะ
อืมงูสิงใช่ไหม
สิงอุ้ย ไม่โดนกัดหรอก
ไม่โดนฉกใช่ไหมลูก
ไม่ มันมากับน้
มันมากับน้ำมันหนีน้ำเขาก็หนีเอาชีวิตรอดเนาะแว่นเนาะแต่แว่นนี้ไม่ไม่สู้งูหรอกนี่
เขาเข้า เลยลงไปในรู
ไปลากเขาออกมา
ไปดึงเขาขึ้นมาอีก
โอ้โห
ก็ออกจากรูสีฟ้าๆน่ะ
เออ เมียนเมียนคือสินั่งถาแต่ <laughs> นั่งถาขนมพอแล้วลูกพอแล้วโอ้ย
รอยเลือดเต็ม
พี่ตังพี่ตังไปเห่าแล้วก็วิ่งเข้าบ้านบอ
ไปเยี่ยว
มันไปฉี่แล้วก็วิ่งเข้าบ้าน <laughs> ไปเห่าเรียกน้องไปดูงูแล้วก็เข้าบ้านโอ้ ไอ้วันเป็นไรแม่ดูหูให้มันดิ แม่แค่หูไม่ใช่บอกเมื่อเช้า เออ พี่ตังเห็นงูแล้วทำไมไม่ไล่งูเหรอลูกทำไมเรียกน้อง โอ้ยอ้วนเลยนะน่าแม่นนะ แม่นนะยานงูแม่นมาไปไก่คือพี่ตังนี่แหละเว้ย โอ้ก็โอ้ก็สะบัดสะบัดสะบัดเลยเหรอโอ้ แล้วลูกโอ้ก็เห็นโอ้ก็สะบัดเลยเดี๋ยวมันจะมาฉกยายแล้วไม่ได้เลยนะโอ้
ไม่ใช่เดี๋ยวมัน
แบบนี้ไม่ไหวเลยนะโอ้ อืม โอ้ยวันนี้มีแต่คนเก่งๆได้รางวัลแล้วนี่แล้วจะเอาอะไรอีก ได้รางวัลแล้วจะเอาอะไรอีก
กินน้ำมะพร้าวก่อนจะ
เอายายกินยังไงยาย ยายกินน้ำมะพร้าวดิยาย โอ้กินด้วยหน่อยเหรอยายเหรอโอ้ โอ้ขอกินด้วยหน่อยหนึ่งคำสองคำอ่ะโอ้
เป็นระเบียบเรียบร้อย
โอ้นางไป
โอ้ย ยายกิน
โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ โอ้ย แม่นเห็นแล้วมันมาแม่นของหมาแม่นบ่อยากอยู่แล้วเว้ย โอ้ยยายมันมันแซ่บไหมล่ะยาย อ๋อมันเป็นน้ำเหรอยายน้ำแข็งอะโอ้ยจะกินน้ำแข็งสักก้อนสองก้อนเหรอยายเหรอ โอ้ยเนาะเห็นกินหยังขี่ใกล้ตาเลยอยากเนาะโอ้เนาะโอ้ย โปวดพ่อบักโม่บักแตงเนาะ โพดโพบักโมบักแตง เห็นนะเห็นแล้วเป็นบักพร้าวคนแม่นสีเหลืองเดี๋ยวแม่นสีบ่สวยไว้แม่นมากิน โอ้ก็ชอบมากเลยเหรอมะพร้าวเดี๋ยวโอ้โอ้อยากกินโอ้
เดี๋ยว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 เอาน้ำออก
มันกินบ่ได้ลูกมันกินบ่ได้ขนมันจะร่วง เห็นไหมน่ะใครมากัดกระจุก กระจุกดำๆหนูนี่มันไม่ใช่เป็นกระจุกดำๆนะมันเป็นขนสีดำ ขนเพิ่นขั้นจุกจังสีมันก็เป็นสีดำขึ้นมาโลด พื้นเพเพิ่นเป็นสีดำ
อ้าวแล้วลูกซื้ออะไรมากิน
น้ำมะพร้าวปั่น
โอ้ยค่าอาหารเม็ดมาเลยมาเลยตังมา เอา
ตามมาก่อน
เอาตังมาเข้าโกงเลย โอ้มันไม่ใช่ของกินจริงๆด้วยเหรอปะ อืม
ครบแล้ววะ
โอ้ยัง ลูกสาวใครวะทำไมน่ารักจัง ลูกสาวใครวะทำไมน่ารักจัง อะไรเนี่ยอ้วนเนาะ โอ้ยตังเห็นงูแล้วไปเห่าเรียกน้องเหรอลูกเอ้ยตังเห่าเรียกน้องให้น้องมามาช่วยเหรอ โอ้ยฮักกันเนี่ยลูกฮักกันเนี่ย แม่นแค่มาเล่นนะมาเชื่อพี่ตังเว้ยมูจักเล่นน้ำนองเลยเว้ย โอ้ไม่กินเลยเหรอแม่เหรอ เอาอีกแล้ว ออกมาทำไมคนนี้ คุณนะ อ้วนคือขนเงาใช่ปะ
กินไม่ได้ครับ
น้ำมันปลาตัวนี้มันเข้มข้นเนาะ ขนปลายขนเป็นเงาเงา
ดีอยู่
อืม โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ